มีรถเข้าใหม่ที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่ารถ Jeep Wrangler คันนี้นะครับมีดีอย่างไรนะครับขับดีสุดๆเลยนะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้ขับเบนซิน 3,600 ซีซี V6 นะครับ285 แรงม้านอกจากเป็นรุ่นท็อปแล้วนะฮะได้โช้คด้วยนะครับโช้คของ Fox ด้วย 83,324 กิโลเมตร รถใหม่ 5 ล้านกว่านะครับประหยัดไปครึ่งหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับเมษายน 2567 นะครับผมมีรถเข้าใหม่ที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่ารถ Jeep Wrangler คันนี้นะครับมีดีอย่างไรนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินปกติเราจะเห็นแต่เครื่องยนต์ดีเซลเป็นส่วนใหญ่นะครับพอหลายท่านเชื่อว่ารถเครื่องยนต์ดีเซล นะครับจะประหยัดน้ำมัน นะเพราะฉะนั้นเองเราก็จะชอบ Jeep Wrangler ที่เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลแต่คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะ V6 ด้วยรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดครับท่านผู้ชมครับท็อปสุดนี่คือรุ่น Overland นะครับเห็นสติ๊กเกอร์ด้านข้างเพราะ Overland หลังคาจากที่เป็นด้านหลังที่เป็นไฟเบอร์ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับแล้วก็ขับดีสุดๆเลยนะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้ขับเบนซิน 3,600 ซีซี V6 นะครับ285 แรงม้าแรงม้าก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าเป็นรุ่นใหม่ที่เป็น JL นะครับ 2,000 เทอร์โบจะอยู่ 270 แรงม้าแต่คันนี้ นะครับเป็น JK เครื่องยนต์ที่บล็อกเดียวกันอยู่ใน Jeep Gladiator 3.6 นะครับ285 แรงม้านะครับแรงม้าจะเยอะกว่าถ้าเป็นดีเซล 2,800 ในรุ่นนั้นก็จะอยู่ประมาณ 200 แรงม้า นอกจาก เป็นรุ่นท็อปแล้วนะฮะได้โช้คด้วยนะครับโช้คของ Fox ด้วย นะครับขับ นิ่มขึ้นเกาะถนนขึ้นเยอะ นะครับแล้วก็ยาง BF Goodrich แม็กสีดำ นะครับ ได้โช้คใหม่คันนี้สวยมากใช้น้อยด้วยวิ่ง 83,000 กิโล นะครับโช้ค Fox หน้าหลังนะครับนี่คือ จี๊ปที่เข้าใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับในช่วงเทศกาลปีนี้เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ นะครับเดี๋ยวพาดูด้านใน ด้านในเบาะก็สวยมาก เหมือนที่ผมแจ้งนะครับว่าคันนี้ เจ้าของเก่าดูแลและรักษาดีมากนะครับ เบาะภายนี้ในนี่ใหม่มากๆนะฮะเดี๋ยวเปิด เลขใหม่ให้ดูนะครับฟังเสียงเครื่องนะครับ 83,324 กิโลเมตร เสียงเครื่องนิ่งมากๆนะครับ ผมพาดูภายในกันเดี๋ยวจะเปิดพาดูห้องเครื่อง นะครับ เบาะใหม่มากทั้งภายแถวหน้าและแถวหลังนะครับ ใหม่มากๆนะครับ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่อง สีดำดุดันนะครับ สีดำดุดันสวยงาม ต้องใช้กุญแจนะฮะ ตรงนี้ต้องใช้กุญแจ ความคลาสสิกของเขานะครับยังต้องใช้ ตะขอล็อกที่ฝากระโปรง นะครับเดิมๆนะครับเดิมๆจากโรงงาน ใช้ตะขอตัวที่ล็อกฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องยนต์นะฮะ นั่นเป็นตะขอที่เกี่ยวอยู่ เดี๋ยวนะครับขออนุญาต โอเค รุ่นนี้เป็นเหล็กค้ำอยู่นะครับเหล็กค้ำฝากระโปรง เครื่องยนต์ชอบตัวนี้ฮะ 3.6 ลิตร VVT Jeep ขับลื่นขับสนุกมาก นะครับขับลื่นขับสนุกมากเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์ V6 อัตราเร่งเข้าดีขับเบา นะครับเคยขับ ดีเซลมาขับตัวนี้บอกแล้วเบาวิวเลยนะครับ ก็เครื่องเดียวกับ Jeep Gladiator นะครับ เครื่องขับสนุกนะครับ torque ดีแรงม้าดีนะครับเพราะตัวนี้เป็นเครื่อง6สูบโดยกำเนิดไม่มีเทอร์โบนะครับไม่มีเทอร์โบรุ่นใหม่เป็นเครื่อง 2,000 แต่ใส่เทอร์โบมาซึ่งผมว่าอัตราเร่งหรือรอบเครื่องเนี่ยอาจจะสู้เครื่อง V6 นะครับที่ไม่เทอร์โบเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว torque แรงบิด จะมาดีกว่า จะมาเร็วกว่านะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะที่ท่านหลายท่านสงสัยนะผมว่าน่าจะเป็นคำถามยอดฮิตเลยว่ากินน้ำมันอย่างไรบ้างนะครับผมทดสอบดูนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ประมาณ100 กิโลเมตร ที่ประมาณ 14.5 ลิตร ก็ตกประมาณ 7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 7 กิโลเมตรต่อลิตรนี่คือขับทั่วไปเลยนะครับเพราะถ้าเราขับให้ประหยัดอาจจะได้มากกว่า 7 กิโลอาจจะ 8 กิโลนะครับแต่เท้าหนักๆก็อาจจะเหลือสัก 6 กิโลซึ่งผมว่า สำหรับ Jeep Wrangler คนที่ใช้ด้วยสไตล์รถอเมริกันนะฮะหล่อดุดันอย่างนี้นะ 7 กิโลเมตรต่อลิตรผมว่าเรารับได้นะครับ บริโภคน้ำมันก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่นะครับก็ Land Cruiser ก็ 6-7 โลลิตรใกล้เคียงกันเลยกับเครื่อง V6 3,600 cc นะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ สีดำโอเวอร์แลนด์รุ่นท็อปสุด นะครับ ได้ล้อ ได้ช่วงล่างนะครับ ของฟอกนะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ เข้าใหม่นะครับ ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ปี 2013 80,000 กิโลนะครับ ราคา พิเศษมากๆนะครับ 2,499,000 บาท 2,499,000 บาท พูดง่าย2 ล้าน 5มีทอน รถใหม่ 5 ล้านกว่านะครับ ประหยัดไป ครึ่งหนึ่งนะครับ รถใหม่ 5 ล้านประหยัดไปครึ่งหนึ่ง2 ล้าน 5มีทอนนะครับ สนใจโทร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผมได้ที่ 0847776699 นะครับ ดูรถได้ที่รามอินทรากรุงเทพนะครับ มหานคร นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เดินทางท่องเที่ยว เดินทางพบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ วันครอบครัวนะครับ วันผู้สูงอายุปลอดภัยทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ